สวัสดีครับ นี่ครับ มาฮอดพระนอนในอุโบสถแล้วครับ พี่น้องกันครับ มากราบพระนอนนำกันครับ นี่ครับ พระนอนใหญ่ครับ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาชม เดี๋ยวผมพาขึ้นไปบน เดี๋ยวมาเบิ่งพระนอนใหญ่กันครับ นี่ครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมาแถวนี้ครับ วัดพระนอน วัดบางพลีใหญ่กลางพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยู่แถวนี้มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เข้ามาในโบสถ์เนี่ย บาย เห็นบ่ พาพี่พาน้อง มื้อนี้วันพระตั๊ว นี่พม่าเพิ่นก็มาไหว้พระดีจ้ะ นี่ครับ ถ้าวันธรรมดาคนบ่หลาย วันเสาร์อาทิตย์คนหลายนะ วันนี้ครับ เก็บภาพบรรยากาศมา นี่ครับ นี่ครับ
ซึมซับประวัติไอ้น้องคนนั้นน่ะมันพูดดีนะ คนแรกอะ โต๊ะแรกเลยอะ เคาน์เตอร์หนึ่งนะแม่นะ
เดี๋ยวผมพาถอยหลัง
คนนั้นมันเพิ่งไปคลอดน้องกลับมาตอนนั้นไป
นี่ครับ อธิษฐานเด้อพี่น้องเด้อ
พูดดีนะ
นี่ พาพี่พาน้องมาขอพร มีเบิดครับ เพื่อความสบายใจมาก ผมขึ้นไปปิดทองบนเทิง นี่ครับ พระนอนใหญ่ เดี๋ยวผมมีปักหมุดให้ว่าอยู่หม่องใด ไปครับ ขึ้นไปข้างบนครับ